เลยค่ะ
โอเคเนาะอ่ะเริ่มจากพี่สาวกับน้องสาวคู่นี้ก่อน
ฮึจับจุดเลยเหรอ
พี่ตาลกับพี่หน่อย
น้องหน่อยค่ะน้องหน่อยสวัสดีค่ะอนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อนิดหน่อยนะคะเป็นพยาบาลอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะวันนี้มาคู่นะคะ
ค่ะ ชื่อตาลค่ะ
เขาเปิดไมค์แล้วพูดเลย
สั้นไปตันหน่อยตันหน่อย
ค่ะ ชื่อตาลค่ะ จบมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปัจจุบันค้าขายที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่าพี่ตาลกับน้องหน่อยไปเดาเองว่าคนไหนพี่คนไหนน้อง
แรง
<laughs> โอเคอ่ะอ่าเพลงป๊อปอ่ะเพลงป๊อป
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ช่วยหายจากโควิดได้แล้วลายมือ
อ่าเพลงป๊อปจากราชบุรีพี่ป๊อปพี่ป๊อป
ต้มเท่าไหร่เจ็ดมันก็มีใหม่นั่นอยู่ตอน
สวัสดีครับชื่อป๊อปครับจบวิศวะลาดกระบังตอนนี้เป็น sales engineer ครับ
มันบ่ได้คือเก่า
เป็นยัง
พี่ป๊อป
ฝุ่นไปงุ้มฝุ่นมันงุ้มหยังไกลๆแท้
จากกรุงเทพ อ่ะลิซ่าลิซ่า
เออใกล้ดีเนาะทุกคน
อันนี้สิเอาลงอยู่บ่นี่
<laughs>
อย่าเอาลงเถอะ
ก็เปิดเปิดไมค์ด้วยนะ
อ้า
ลิซ่าเพิ่งไปกินหมูกระทะมาหรือเปล่า
ตื่นเต้นไหมทุกคน
หลายสิ่งเลยอะค่ะก็สวัสดีนะคะก็ชื่อบุ๋มนะคะจบวิศวะจากลาดกระบังค่ะตอนนี้ก็เป็นวิศวกรค่ะ
<laughs>
อืม
เจ๊บุ๋มเจ๊บุ๋มอ่าอ่ะพี่ป๋อมพี่ป๋อม
สวัสดีค่ะ ชื่อป๋อมนะคะ จบไฟแนนซ์ที่มอรังสิตค่ะ ตอนนี้ทำงานด้านประกันค่ะ
พี่ป๋อมจากสระแก
พี่อิม้
วตึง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 พี่โบอ่ะพี่โบ
ไม่ขออนุญาตไม่ขออนุญาตไปตรงนี้กัน
พี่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 โบเปิดไมค์ได้ยังพี่โบ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
<laughs>
จบบริหารลาดกระบังค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่จัดซื้ออยู่ค่ะ
เจนค่ะ
อ่าพี่โบนี่กับกรุงเทพแสดงอ่ะไม่จะไม่
ไม่รู้พิมพ์แชทไปด้วยอ้าวอยากนอนเฉย
สวัสดีค่ะใหม่นะคะ เป็นพยาบาลอยู่โคราชค่ะ
ไม่จากโคราช
โคราชมีสองคนป๊อปเอ้ย
ตึงตึง เอาวิวจะวิว
นั่นก็มาจากโคราช
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวค่ะ เป็นพยาบาลอยู่อุบลราชธานีค่ะ
อ่าวิวจากอุบล
อ้าวอุบลคนงาม
พิมปราง
สวัสดีค่ะ ชื่อปางนะคะ จบมโนนิเทศที่เกษตรค่ะ เป็น sales marketing ค่ะ
พิมปราง
รีบไปตึงคิวเลยบอก
อืม
เขาให้จังมือ
ก๊อฟจากก๊อฟ
ก็ไม่ต้องเติมเติมอยู่สี่สิบห้าวัน
บอกเขาให้จังมือจัง
สวัสดีค่ะ ชื่อกอล์ฟค่ะ
อ๋อ
เป็นพยาบาลอยู่โคราชค่ะ
สี่สิบห้าวันเติม
จากก๊อฟจากโคราชอ่ะตายพี่ตาย
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายค่ะ เป็นพยาบาลอยู่ขอนแก่นค่ะ
พี่ต่ายขึ้นบ้านใหม่เลย
จ้าตายจากขอนแก่นบ้านใหม่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะพี่บอล
<laughs> โอ
กำลังหามุม
้
นั่งทำงานค่ะ
<laughs> โอเคถ้าอยากจัดดอกไม้แก้วจัดให้ได้ไหมแก้ว อ๋อโอเคไกลไปไกลไป
เป็นยังไม่ครบปะเนี่ย
โอเคอ่ะแก้วน้ำตัวหน่อยแก้วแก้วน้ำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วนะคะ จบเทคโนโลยีการเกษตรจากลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็น พี อาร์ ที่โตเกียวค่ะ
เออหันเฮ็ดเป็นล่างๆนี่ก็ได้นะ
อืมแก้วรับจัดดอกไม้ด้วย
ได้ แต่ว่ามันง่ายแล้วมันจะไม่มันจะไม่
จัดสวนแทนได้ไหมคะ
น่ากลัว <laughs> โอเค
แต่ส่วน
อ่าโอเคนะ อ่ะหญิงอุ้ยจะหญิงอุ้ย
มันพี่บอดเลี่ยงตามจอเขาเลยเนาะ
ผู้จบการเงินที่มศวตอนนี้เป็น Assistant Accountant ค่ะ
อุ้ย
เป็นหยังก่อน
เลี่ยงตามจอ
ฝึกการเงินมสวอ่ะตรีจะตรีแนะนำตัวหน่อยจะตรี
อันนี้คือแนะนำตัวเฉยๆนะคะก็จะลงคลิปแค่แนะนำตัวเฉยๆนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อตีค่ะเป็นพยาบาลโรงพยาบาลค่ะ
อ่าตรี
เนี่ย ไม่รู้ว่าน้องได้นี่น้องมันจับจับใส่สูทปั่นสุดปั่นจับเด็กหน่อยไป
อ่าวันนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะเนี่ยกรุงเทพหรืออยุธยา
อยุธยาค่ะ
โรงเรียนแต่งตัว
เอาหนาวไหม
หนาวนะ
<laughs> โอเคได้เลยนะชอบ
หนาว
ชอบ background ของตีมากเลย
ใช่
<laughs>
คิว อาร์ code
ถ้าเอาถ้าเอามือถือมาสแกน
ที่มีมา
คิว อาร์ code จะเป็นพร้อมเพย์ใช่ไหมตี
อืมจะเป็นหลาย
<laughs> โอเค
จะเป็นหลาย
แซวเล่นอ่ะแซวไปทั่วนะ
อัพไลน์ไฟเนาะ
นะระวังจะโดนกลัวเหมือนกันเนี่ยนะหลังจากเห็นการประกาศรางวัลออสการ์ละนะแซวเข้าไปทั่วเนี่ยเดี๋ยวคนฟังลุกขึ้นมาตบหน้า <laughs> นะ เป็นไงป๊อปถูกใจไหมวิลสมิธ สู้เพื่อเมีย <laughs> โอเค
ขอจะ
อ่ะได้เลยวันนี้เรามีโหเนื้อหาเราวันนี้แน่นเอียดเลยนะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะวันนี้ก็เป็น
<laughs>
house meeting เป็นกลุ่มย่อยเนาะเราจะได้เขาเรียกว่าเอ่อ มี interactive กันนะแบบได้สื่อสารกันเนาะบางทีเราเรียนรู้ในห้องใหญ่เงี้ยมันไม่ได้แบบเออพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กันเนาะวันนี้เราก็จะมากลุ่มย่อยมากขึ้นเราจะได้มาเรียนรู้กันมากขึ้นเนาะเวลาเราเข้ามาเรียนเนี่ยอย่าลืมเนาะอยู่สี่เรื่องนะเวลาเรามาเรียนที่ประชุมเนี่ยใน online meeting เนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของการ
พิมพ์ชื่อ เปลี่ยนชื่อ
เปิดกล้องเรียนเนาะคือถ้าไม่ได้ติด
งานเป็นนักเรียนกับเก๋สุดนะ
ภารกิจอะไรเนี่ยเราก็พยายามมาเรียนรู้แบบเปิดกล้องเพราะว่าการเปิดกล้องเรียนมันจะทำให้เราเนี่ย
จะบอกมีอย่างดอก ว่ามีสมาธิเนาะ
มีสมาธิในการเรียน
ปิดกล้องเนาะ
นะเพราะถ้าเกิดปิดกล้องเนี่ยโอ้โหเราก็จะทำทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับการเรียน
แอบกินหมูตะ
ใช่ไหม นะตั้งแต่อาบน้ำรีดผ้า ปิ้งย่างชาบูกินข้าวทุกอย่างเลย
ใช่
<laughs> มาเรียนเหมือนกันนะแต่โบนัสโอนมาไม่เท่ากันมันเนี่ยไหนๆก็จัดเวลามาเรียนละเราก็พยายามเปิดกล้องเรียนกันจะได้มีสมาธิโอเค
เฮ้ย
ข้อที่สองเปลี่ยนชื่อนะอย่าลืมเปลี่ยนชื่อเข้ามาแล้วจะได้รู้จักกัน นะ rename เป็นชื่อเล่นให้นำในสายงานนะโอเค
เหมือนพี่หน่อย น้องตาล
แล้วก็เรื่องที่สามนะคือเรื่องของการพิมพ์แชท นะเวลามาเรียนรู้เนี่ยการที่เราพิมพ์แชทเนี่ยมันทำให้
ฉันแก่ฉัน
เออเขาเรียกว่าตัวเราเนี่ยยังคงอยู่กับเนื้อหา
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าแก่เขาเรียกว่า
เราจะอยู่กับคนพูดนึกออกไหมเช่นแบบ
แลดู
โอ้สุดยอดพีคมาก
ไว้ทำงานไหม
นะแล้วมันเป็นการสร้างบรรยากาศด้วยทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันสนุกเนาะเหมือนเวลาเราเราดูไลฟ์อะใช่ไหม โอ้ยแล้วมันสนุกตรงอ่านแชทนี่แหละใช่ไหม <laughs> นะนี่ล่าสุดเห็นพี่บุ้งเล่าให้ฟังใช่ไหมที่เป็นผู้กำกับหนังไทยที่แบบเออใช่ไหมแบบขาดทุนน่ะนะคนก็คอมเมนต์ว่าแบบโหหนังหนังห่วยมากขนาดพ่อผมเป็นอัมพาตยังลุกขึ้นไปปิดเลย
เนี่ย
เนี่ยนะมันคือความสนุกเนาะแบบตื่นเต้นฮิตมากแล้วก็พิมพ์แชทกันมานะคิดอะไรไม่ออกก็แปดแปดแปดเหมือนเสียงปรบมือ
อืมอืมอืม
นะ แล้วก็เรื่องที่สี่นะพยายามเอ่อพองานจบแล้วเนี่ยก็พยายามไปเข้า after meeting กันเพราะว่าเราก็ได้รู้จักเพื่อนเนาะได้ฟังเนาะเพื่อนๆเนี่ยมาสรุปความคิดกันเนาะเผื่อความคิดตรงไหนเนี่ยเราเฮ้ย
After meeting เออแต่ไม่เข้า
มีตรงนี้ด้วยเหรอพี่
รู้สึกแบบเฮ้ยร้อนท้องผิดปกติหรือเปล่าเลยเล่าให้พี่บอลฟังเฮ้ยมันเป็นปกติเพราะว่ามันจะเผาผลาญไขมันแต่คงมวลกล้ามเนื้อแม้กระทั่งนอนหลับพักผ่อนใครยังไม่ลองนะคะอันนี้นะคะสุดรับเลยค่ะ
ใส มีสุขภาพที่ดีขึ้นมีความรู้ดีๆมีความคิดดีๆสุดท้ายแล้วเราก็ประสบความสำเร็จด้วยมีอิสรภาพเรื่องการเงินอิสรภาพเรื่องการเวลา นะขอให้มันอยู่ให้นานพอ นะให้เวลากับความสำเร็จให้เวลากับการพัฒนาตัวเองเราสำเร็จได้ทุกคน นะโอเคอ่ะก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาแชร์
อาหารครบก็จะประกอบไปด้วย macronutrient micronutrient และก็ phytonutrient นะคะ ส่วน macronutrient คือสารอาหารที่ให้พลังงานต่อร่างกาย อาทิเช่น ไขมันคาร์โบไฮเดรตโปรตีนค่ะ ส่วน micronutrient ก็คือสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน แต่ร่างกายต้องการปริมาณน้อย และขาดไม่ได้ค่ะ อาทิเช่น วิตามินเกลือแร่ และตัวสุดท้ายก็คือ phytonutrient นะคะ เป็นตัวช่วยส่งเสริมและการทำงานของและปกป้องร่างกาย อาทิเช่น ผักผลไม้ห้าสี ซึ่ง ร่างกายของเราไม่สามารถที่จะกินผักห้าสีให้ครบได้ค่ะ แล้วเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ product ตัวหนึ่ง ที่สามารถตอบโจทย์ของเราได้ เราไปเจอผลิตภัณฑ์ที่เรา ที่สามารถตอบโจทย์เราได้นั่นก็คือตัวแรกนะคะคือ Body Key by Nutrilite นะคะ Meal Replacement Body Key ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตสารอาหารครบค่ะ ภายในหนึ่งซองก็จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่นะคะ และตัวที่สองค่ะ นั่นก็คือ All Plant Protein จะช่วยทำให้ รู้สึกอิ่มนาน คงมวลกล้ามเนื้อ ทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น อีกอย่าง คือมีกรดอะมิโนจำเป็นถึง เก้า ชนิดเลยนะคะ ตัวอย่าง All Plant อ๋อ All Plant โปรตีน หนึ่ง ช้อนก็จะให้โปรตีน แปด กรัม หรือประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลแคลอรี่นะคะ ความต้องการของโปรตีนในร่างกาย คนทั่วไปก็จะอยู่ที่ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แต่ถ้าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เราไปดูตัวที่สามกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Double X ค่ะ นิดหน่อย Double X ภายในกล่อง Double X ก็จะมีสองตัวนั่นก็คือ Micronutrient และก็ Phytonutrient ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสามเม็ดค่ะ เม็ดแรกก็จะมีวิตามินถึง สิบสอง ชนิดเลยหน่อย และก็อีกตัวก็จะมีเกลือแร่ สิบ ชนิด แล้วก็เม็ดที่สามก็จะมี phytonutrient ถึง ยี่สิบสาม ชนิด ซึ่งร่างกายเราไม่สามารถทานครบได้ เราก็เลยมีตัวช่วยของตัวนี้ช่วยให้เราสะดวกสบายค่ะ Double X ก็จะตอบโจทย์เรามาก และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Fish Oil หรือน้ำมันปลานะคะ